ฮึม โอ้
โอ้จะกลับไปจากไปจากกลับมาไป
เอาสวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ ตึงเครียดอยู่ครับ สถานการณ์ยังตึงเครียดอยู่
บอกไปเอาสติ๊กเกอร์จาก
เออไปไปเอาไป ไว้ว่าสติ๊กเกอร์ไหม
สติ๊กเกอร์ไหน
ลองเนี่ยอยู่ในรถสองใบ เออ
ผู้ใดอยู่ในรถ
เอาไปติดอะไร ฮะ เอ๊ะมีรถให้ติดบ่นี่ คันบ่มีรถดำมาต้องเอาเด้อ
เออขันยังบ่ขึ้นเดี๋ยวมาแรงไปส่องมันก่อนนะ
ฮะ
เย็นนี้จะไปส่อง
ไปดูอ่ะไม่คืนอยู่นั่นแหละแกไม่ยอมเอารถอื่นมาลากเลย
ไปไหน
นี่ดิชี่นะ
อ๋อที่ติดตั้งหลายวันนั่นแหละแกบอกว่ารถข้างบน
อ๋อครับ มันติดตามสถานการณ์ต่อไปครับเป็นยังไงจะเอายังไง เอา ชันชายครับออกความคิดเห็นหน่อยเอายังไงครับ
จะให้ผมออกความคิดเห็นไร
ครับ ออกความคิดเห็นช่วยหน่อย
คิดไม่ได้
ฮะ
คิดไม่เป็น
โอ้โห ดูหมวกที่นั่นนะมีรูปรถแมคโครอยู่นะ
โอ้เอาตัวนี้มาซอยป่ะ
แบบนี้มีทางเดียวต้องเอาสองร้อยอยู่นู่นเลยเนาะ ถ้าจะเอามาดึงอ่ะ ต้องไปยืนอยู่นู่น ฮะ
ถอยหลังมาคืน
ถอยหลังไปไหน
เอาเอานั่นน้องน้องมามามาเปิดตัวนี้
อ๋อเปิดแล้วก็สวิง
สวิงแล้วก็มา
สวิงมานี่
ใช่ถ้าไปนู่นมัน
อ๋อ อ๋อจานชายว่าเอาแมคโครสองร้อยมายืนนี่แล้วก็เปิดข้างๆนี้ เปิดใหญ่ๆแล้วก็สวิงมานี่
สวิงแล้วก็มานี่
สวิงเอาปุ้งกีมาทางนี้
ใช่
อืมความคิดที่ดีมากเลยครับ
ถอยหลังกลับที่เดิม
เป็นความคิดที่ดีมาก แต่ว่าปัญหาคือสองร้อยอ่ะจะเข้ามาถึงไหม ครับ
แล้วทำไมมาถ่ายผมไปถ่ายนู่น
ครับ โอ้ การหนักเลยอาการหนักเลยครับแบบนี้
ได้ไงมาไม่ถึง
ไม่ลงไม่รู้ รถคันใหญ่มันเข้าไม่ได้ครับ
มาลองไหม
ลองติดเครื่องบ่ ติดเครื่องบ่
ใส่ต้นไม้
ฮะ
ใส่ต้นไม้ เพราะแท็กมันแท็กมันเหยียบไม้หมดแล้วไง
สลิงถึงนู่นบ่ เออลองดู พายแบบไหนเกาะกับบุ้งกีนะ อ๋อ ก็ลองดูครับต้องลองดูน้ำไหลมาแล้วนะ
น่าจะตายไป
เอา น้ำจากนู่นบ่
น่าจะตาย
น้ำจากสาย ไหลกลับ
โอ้ ไม่ ท่อนนั่นเดี๋ยวเอาอะไรนั่น ตัดเลยตัดท่อนกันเลย
ตัดตัดเครื่องเลย
ฮะตัดท่อนเลย
ตัดเครื่องเลย
ตัดหมกท่อนเขาตัด เรื่อยไปเรื่อยๆตัว
ตัดเครื่องเลยว่ะ
มันยาวไปอีก
จังเมนเนี่ย
หนักเลยครับอาการหนักเลย
เอายาวเลย นู่นตัดนู่นเอายาวเลย
เอายาวเลย เอายาวนู่นเลย รถเพิ่งถอยมาใหม่ๆครับไม่รู้ว่าได้กี่ชั่วโมง ถามเซบอนเซบอนรถได้กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
สองพัน
สองพัน สองพันชั่วโมง ท่อหายใจรูข้างล่างไหม ท่อหายใจอ่ะ
ถอดออกแล้ว
ถอดแล้วป่ะ สำคัญเหมือนกันนะท่อหายใจเนาะ
สำคัญแล้ว
อากาศมันเนี่ย
สำคัญ เออ
เข้าพุงแล้ว
นั่นแหละ
ความร้อนขึ้นนะ
เออ บางคนบอกว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้ยถอดออก
โอ้ถ้ามันจุกไงความร้อนขึ้นเลยแหละ
ถ้าจุกปุ๊บร้อนขึ้นเลยเลย
มันไม่มีที่ระบายเนาะ
อืม
เออ บางคน
ถอดสายถอดสายข้างบนออก
บางคนบอกว่าโอ้มันเกี่ยวอะไรกับท่อหายใจ มันมันเกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่ได้ เพราะมันไม่มีที่หายใจครับ อันตราย
พอที่ประตูเกี่ยว เป็นอย่างอย่างเกี่ยวเย็กไม่อยากไอ้เต้งพอเขาสลิงมาเด้
ลิง
แล้วมันโคตรใหญ่นะไปฝั่งนั้นไม่ได้ ดินง่วมหมด มันจะยืนอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว
น้ำก็เสมอกันนะ
เอาสลิงมาแล้วครับ
สลิงยาวเขาเอาไปคืนแล้วเว้ย
อ้าวมันจะถึงไหมล่ะนี่
นั่นแล้ว
เอาเข้าไปแล้วนี่
เอาไปแล้ว
อืม
แต่โซ่เรามีอยู่สองเส้น
ต่อต่อกันมาขาด
โซ่เส้นใหญ่อะ
ขาดเลย
เส้นใหญ่ดิ เส้นใหญ่ดิ
เนี่ยไอ้เนี่ยที่เอาอยู่เหรอ
ทำไงวะ
ซ้ำนี่ได้อยู่ตัวหน่อย
ตัวตัวตัวเล็กมันขาดต้องมาตัวนี้
สลิงเป็นอะไรเงา
ของเรานะ
เออเอาไปยกอ้อยซะ
ของเราอยู่ในเส้นหนึ่งทางนู้นก่อน
อ่านแล้ว
ของเราขาดแล้ว
ไปไหมเข้ามากัน
อ๋อ ตัวขาดมาคืนใช่ไหม
ไปเปลี่ยน ไปถอดปีกมีกุญแจบ่ถอดปีก มีกุญแจเลื่อนบ่บ่
ฮะ
กุญแจเลื่อนไง
โอ้
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอาแบ่งกันผู้หลานเร็ว
เออ เออ
เร็ว
เอา
เฮ้ย
เอา
ไงเอา
สั่นมาต้องเบิ้ง
เออ
ยี่สิบบาทเด้อยี่สิบบาทเด้อครับเบิ่งเด้อที่ห้องให้แล้ว
ยี่สิบบาทเจ้าของมันไม่ใช่มา
คือทุกคนก็ไม่แจกเข้ามามันก็จะว่าได้แมง
สบายดิ
หน้ากับหน้าแม่กู
เอายังยังเก็บเงินกูอีกวะดิ
อ๋อ
ดูดลงหรอ
มันดูดลงเลยข้างหนึ่งข้างมันดูดลงเลย
น่ากลัวแท้
เอ้ยมันขึ้นไทย
มันจะขึ้นแล้ว
ขึ้นไทยไว้ท่านวัวตอนมันลง
รอบ รอบเช้าอ่ะมันไอ้รอบไอ้รอบที่ดึงรอบแรกเนาะที่บืนรอบแรกเนาะมันจะขึ้นแล้วแต่มันไม่มีไม้
อ๋อ
ครับ ตัดเลื่อยก็พัง
ฮะ
ตัดเลื่อยพัง
โอ้โห
คนแล้วทีนี้ วานนี่สับเอาเดี๋ยวมีแต่ต้นรุ่นนี้ ดูมันเอาอย่างนี้เนาะ
เครื่องนี้มาจวดเลยแบบเครื่องมาขึ้นวะ เครื่องมาขึ้นติดๆขัดอยู่จังไง
วางแล้ววางอีก
เออ นี่แหละ เครื่องนี่จวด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  บ่ท่านทายทายบ่ท่านหรอกตอนตอนลง ทายตอน
ที่ว่าเป็นบางประหยัด
ไป
เหยียบสลิงมา
กินเงินแต่ยังลึก ไอ้น้ำ
เขาเป็นขาดยังครับขาดปีกว่า ปีเปิดเปิดหน้า
เปิดหน้าดินลงล่างนะ ฮะ เปิดหน้าดินลงนี่นะ
ไหนเปิดนี่เด้เปิดคางของโซ่นี่ เอามาเปิด
ดินน้ำใสอยู่เลยนั่น
โอ้ เดี๋ยวมันแห้ง
พวกใหญ่นะตัวเนี้ย
ขุดบ่อไว้ไงให้น้ำ
มองนี้ก็มันเป็นบวกกว่านี่
แนะนำแนะนำอย่างของหน้ายุจากพุทธาโลดนี่คือนี่
ปลามาเลี้ยง
อืมปลาเลี้ยงพ่อมีประโยชน์
แม่โคเขาจะกล้าเดินเขามาขุดบ่
ค่อยแรงหมดแล้ว
ตอนได้ล่ะ
หาแรงหมดแล้ว
นี่เศร้าไห้บ่แต่บ่โอ้น่ะ
อย่างนี้ก็มีอีก ลืมกดถ่ายครับ ถืออย่างนี้จนสัมภาษณ์เขาจนเมื่อกี้นะ ประมาณยี่สิบนาที
เรียกกลับมาสัมภาษณ์ใหม่
โอ้ แย่เลย
นั่นแหละดีแล้ว
<laughs> กดพักไว้ลืมกดถ่าย
บางทีมือเราเหมือนกดแล้วแต่มันไม่ไม่สัมผัสให้
เออ โอ้อุตส่าห์สัมภาษณ์เขาว่าเออมันเมืองยังไงจมยังไงเขาก็บอกคนที่อยู่เนี่ย แต่สุดท้ายแล้วผมลืมกดถ่ายครับ ก็เลยไม่ได้ดูเลย โอ้
อ้าวป๋าสวัสดีครับ
ดีแล้วมันจะได้ไม่ต้องเห็นผม
โอนดินด่วน เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ ไม่รู้ว่าขึ้นไม่ขึ้นเสียตีน่าจะดูติดตามภารกิจตลอดแหละ ผมจะไปทำธุระต่อแล้ว
ว่าจะนอนแถวนี้แหละพี่
โอเคครับ
ถ้าเกิดรถจะไม่ขึ้นนะ
สวัสดีครับ